สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เช้านี้เราจะมาผสมเกสรอินทผลัมนะคะ ที่เห็นอยู่ในภาพนี่คือดอกตัวเมียนะคะ ดอกตัวเมีย ดอกตัวเมียเนี่ยเราจะรอจนดอกแตกนะคะ ให้ดอกเขาแตกก่อน นับแต่วันที่โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ย ก็ประมาณ10 วัน 10 กว่าวันนี้แหละค่ะ นี่เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวพ่อพ่นแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร
ก่อนอื่นพอเจอดอกแตกเราก็ลอกกาบ ลอกกาบเสร็จแล้วในดูกระป๋องสิคะ นี่ในกระป๋องที่เห็นนี่คือเกสรตัวผู้นะคะ เนี่ยเกสรตัวผู้ที่เราเคยทำคลิปตัด แล้วเราก็มาเคาะเก็บไว้งี้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วพอตัวเมียมาเราก็มาพ่นงี้ พ่นใส่ฟุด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 นั่นแหละค่ะ โอเค เสร็จแล้วถ้ามีถุงกระดาษเราก็ถุงสวมไว้ เพราะ พ่นเกสรเสร็จก็มัดไว้อย่างนี้ค่ะ เอาใบ ฉีกใบเขานี่แหละ มัดไว้ เดี๋ยวหนูไปดู นี่เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ถ้าเรามีถุงก็เอาถุงสวมเลยค่ะ ถุงสวม พอแล้ว มีถุงก็เอาถุงสวมไว้ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่มีถุงก็ไม่เป็นไร มัดไว้ ที่เรา ต้องสวมถุงเนี่ย เพราะว่าวันเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกมานิดนึง แล้วตอนนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่ค่ะ ถ้าเผื่อฝนตกมา อาจจะมาชะล้างเกสร ที่เราผสมไว้นะคะ เกสรตัวผู้ นี่นั่นแหละสวมไว้อย่างนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ต้นที่สอง นี่ หนามเราก็ต้องตัดนะคะ เมื่อวานมีพี่คนหนึ่งแกมาจากปราจีน แกไม่เห็นต้นเราแกถามว่าอ้าวของเราพันธุ์อะไรไม่มีหนามเหรอของแกหนามเยอะบอกมีหนามค่ะเนี่ยมันมีเหมือนกันแต่พอปีใหม่หรือว่าดอกเริ่มปีที่เราเห็นเราก็ เลาะหนามได้เลยค่ะ เลาะหนามก็ใช้เคียวคมๆค่ะหรือไม่ก็ไอ้กรรไกรก็ได้ ยืนให้ดีนะห้ามตกนะ
เอายัง
เอาเลย เนี่ยพอลอกกาบเสร็จแล้วก็พ่นอย่างเงี้ยค่ะ พ่นเหมือนกัน ยืนไม่ถนัดเหรอ เอาใหม่ไหมยืนใหม่ไหม
มันยืนไม่ถนัดจนมัน
เดี๋ยวกลัวจะตกไปมันจะไม่คุ้มอ่ะ เอออะไรเอา พ่น กรณีนี้คือเรามีเกสรตัวผู้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าตัวผู้กรณีตัวผู้ตัวเมียมันแตกพร้อมกันเงี้ย ผสมสดได้เลยค่ะเพื่อนๆก็เอามาผสมสดได้เลย วันนี้เราไม่มีดอกตัวผู้เดี๋ยวถ้า วันไหนมีดอกตัวผู้แล้วตัวเมียแตกพร้อมกันเราจะ ทำวิธีผสมสดให้ดูนะคะ ค่ะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามเดี๋ยวมีอะไรที่ดีมีประโยชน์เราจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ